เรายอมรับคนรวย
อืม
คนมีอำนาจมากกว่าคนดี ดังนั้นนี่อาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ของกรมตำรวจเขาก็ได้ เพียงแต่ว่าไม่รู้จะปรับได้แค่ไหน เพราะว่ามันเป็นแบบนี้ทั้งประเทศ และการที่ข้าราชการเองต้องเป็นคนที่ปกป้องประชาชน แต่กลายเป็นการที่ไปก้มหัวให้กับคนมีอำนาจ
อืม
มันเป็นสิ่งที่ ไม่ควรเกิดขึ้นจริงๆค่ะ สิ่งที่ยากที่สุดนะ เวลาทำคดีคือทำไมคนเขาถึงมาแจ้งความกับบุ๋ม แทนที่จะไปแจ้งความกับตำรวจ จริงๆถ้าตำรวจทำงานดีไม่ต้องมีดิฉันเลยนะ
เหมือนเขาไม่เชื่อใจ
เปล่า เขาไม่ช่วย เพราะคนที่ทำอย่างเช่นข่มขืนเนี่ย
อืม
เป็นลูกกำนัน เป็นหลานผู้ใหญ่
อื มเป็นคนมีอิทธิพล
เขาเป็นผู้มีอิทธิพล แล้วตำรวจไม่จับตัวสักทีปล่อยไปเดินขู่ เหยื่ออยู่อย่างนั้นน่ะ ผู้เสียหายอยู่อย่างนั้นน่ะ
อืม
ก็ต้องมาขอความช่วยเหลือจากดิฉัน งั้นคนใหญ่คนโตแค่ไหนพี่ก็ลุยเต็มที่ จะใช้เวลาสู้กัน3 ปีพี่ก็สู้ให้ เพียงแต่ว่าต้องสู้ไปกับพี่ด้วย แค่นั้นเองค่ะ
หลังจากที่กลายเป็นเรื่องราวสะเทือนวงการสีกากีกันเลยก็ว่าได้นะครับ หลังจากที่กำนันนกสั่งลูกน้องของตนเองนั่นก็คือหน่องท่าผาลั่นไกใส่ตำรวจเหตุไม่พอใจที่ไม่วิ่งเต้นตำแหน่งให้หลานชายของตนเอง กลางงานเลี้ยงที่มีตำรวจอยู่ในงาน 20 กว่านาย ก่อนที่หน่องท่าผาจะโดนวิสามัญฆาตกรรม และทางด้านตำรวจพบของกลางเป็นอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุ เป็นปืนของตำรวจนายหนึ่งที่อยู่ในงานเลี้ยง ทั้งนี้ยังพบกล่องเซิร์ฟเวอร์ที่มีวิดีโอเหตุการณ์ในงานเลี้ยง ซึ่งต่อมาศาลออกหมายจับตำรวจทั้ง 6 นาย ในข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ร่วมกันทำลายหลักฐาน และร่วมกันช่วยผู้อื่นกระทำความผิด และได้นำตัวไปฝากขังที่ศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบ ภาค 7 จังหวัดสมุทรสงคราม ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ค้านการประกันตัวกำนันนก และขออำนาจฝากขัง 12 วัน เนื่องจากกำนันนกนั้นเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ ล่าสุดครับทีมผู้สื่อข่าว TOP DARA นะครับได้มีโอกาสเจอแม่บุ๋มปนัดดา เลยขอถามความคิดเห็นถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยทางด้านแม่บุ๋มเองก็ได้ฟาดถึงเรื่องราวดังกล่าวโดยระบุว่ามันเป็นอำนาจเครือข่ายที่อยู่มานานในสังคมไทย เรายอมรับคนรวย คนมีอำนาจมากกว่าคนดี ซึ่งตนก็หวังว่าเหตุการณ์นี้อาจจะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับกรมตำรวจก็เป็นไปได้ เพียงแต่ตนก็ไม่รู้ว่าจะปรับได้แค่ไหน เพราะมันเป็นแบบนี้ทั้งประเทศ การทำงานที่เอื้อกันระหว่างนักการเมืองท้องถิ่น นักการเมืองและคนรวย และข้าราชการ ดังนั้นก็จะเห็นคนกลุ่มนี้เกาะกลุ่มกัน และทำเรื่องเทาๆ และก็เอื้อประโยชน์ให้กับพวกพ้อง โดยไม่คิดว่ามันผิดหรือถูก พร้อมกับบอกว่ารับไม่ได้ที่ข้าราชการเองต้องเป็นคนที่ปกป้องประชาชน แต่กลับไปก้มหัวให้กับผู้มีอำนาจ ทั้งนี้แม่บุ๋มปนัดดานะครับยังเล่าต่ออีกว่าตนทำคดีมาเยอะมาก แต่ทำไมผู้เสียหายถึงต้องมาหาตน นั่นเป็นเพราะว่าตำรวจไม่กล้าที่จะให้ความช่วยเหลือ เพราะผู้กระทำความผิดเป็นผู้มีอำนาจ ผู้มีอิทธิพล ซึ่งผู้เสียหายก็ต้องมาขอความช่วยเหลือจากตน ให้ออกมาช่วยเหลือออกมาสู้ ซึ่งแม่บุ๋มปนัดดายังบอกอีกนะครับว่าไม่ว่าจะใหญ่แค่ไหน ตนก็พร้อมจะสู้อยู่แล้ว และตนอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของคอร์รัปชัน
ในฐานะที่พี่บุ๋มมาทำงานเพื่อสังคมแล้วก็คลุกคลีกับเรื่องของกฎหมาย
อืม
กับเรื่องราวตอนนี้ที่ข่าวที่กำลังดังเลยเรื่องที่แบบกำนันแบบเป็นข้าราชการเหมือนกันเงี้ยสั่งเก็บตำรวจอะไรเงี้ยพี่บุ๋มมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้
โอ้โหมันเป็น เขาเรียกว่าอำนาจที่เป็นอยู่เป็นเครือข่ายโครงข่ายในประเทศไทยที่เราอยู่กันมาช้านานเรายอมรับคนรวย
อืม
คนมีอำนาจมากกว่าคนดี ดังนั้นนี่อาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ของกรมตำรวจเขาก็ได้เพียงแต่ว่าไม่รู้จะปรับได้แค่ไหนเพราะว่ามันเป็นแบบนี้ทั้งประเทศ
อืม
การทำงานที่เอื้อกันระหว่างนักการเมืองท้องถิ่นกับนักการเมืองและคนรวยและ ข้าราชการ ดังนั้น สิ่งที่เราจะเห็นก็คือเราก็จะเห็นคนกลุ่มนี้เขาเกาะกลุ่มกัน แล้วก็จะทำอะไรเรื่องไม่ดีไม่ดีเทาๆแล้วก็เอื้อกันกับพวกพ้องด้วยกัน โดยที่ไม่รู้ว่านั่นคือสิ่งที่ผิดหรือถูกแต่เพียงแต่ว่า เราก็ยังหวังที่จะเห็นนะคะในอนาคตต่อไปคอร์รัปชันต้องน้อยลง
อืม
การที่ทำให้พวกที่ พวกฉันเท่านั้นเนี่ยที่จะได้เท่านั้นเนี่ยต้องน้อยลงและการที่ข้าราชการเองต้องเป็นคนที่ปกป้องประชาชนแต่กลายเป็นการไปก้มหัวให้กับคนมีอำนาจ
อืม
มันเป็นสิ่งที่ ไม่ควรเกิดขึ้นจริงๆค่ะ
เรื่องแบบนี้ยังมีอยู่จริงแล้วก็มีอยู่เยอะในสังคมไทย
โอ้ยดิฉันน่ะทำคดีมาตั้งเยอะสิ่งที่ยากที่สุดนะเวลาทำคดีคือทำไมคนเขาถึงมาแจ้งความกับบุ๋ม แทนที่จะไปแจ้งความกับตำรวจ
ค่ะ
จริงๆ ถ้าตำรวจทำงานดีไม่ต้องมีดิฉันเลยนะ
เหมือนเขาไม่เชื่อใจ
เปล่า เขาไม่ช่วย
อ๋อเหรอคะ
เพราะคนที่ทำอย่างเช่นข่มขืนเนี่ย
อืม
เป็นลูกกำนันเป็นหลานผู้ใหญ่
อืมเป็นคนมีอิทธิพล
เขาเป็นผู้มีอิทธิพลแล้วตำรวจไม่จับตัวสักทีปล่อยไปเดินขู่ เหยื่ออยู่อย่างนั้นน่ะผู้เสียหายอยู่อย่างนั้นน่ะก็ต้องมาขอความช่วยเหลือจากดิฉันให้ไปสู้กับพวกนั้น
อืม พี่บุ๋มก็เลย
นั่นแหละคือที่มาของการต่อสู้ถึงบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้มาเอื้อมรวมกับพวกเดียวรู้จักกันเองหรืออะไรลูกหลานใครกันเอง เราไม่ต้องมีอะไรเลยแจ้งความแล้วจับได้เลยคนผิดก็คือคนผิดพี่ยังโชคดีที่ทุกวันนี้พี่เป็นคนดัง
ออก อืม
เพราะเราอยู่ในที่สว่างใครจะทำอะไรก็รู้ไงอ่ะโอเคจากคดีนี้ทำร้ายฉันนั่นคือข้อดีตรงนี้ดังนั้นฉันถึงยังต้องมีคนดังต่อไปไม่งั้นโดนเก็บ
<laughs> ก็คือแอบกลัวอยู่เหมือนกันแต่ในนี้นะ
ก็มีกังวลบ้างเพราะว่าดิฉันก็ไปเอาลูกหลานเขาเข้าคุกอยู่เนาะ
อืมหลายๆคนก็เลยเชื่อใจพี่บุ๋มมาเข้ามาขอความช่วยเหลือจากพี่บุ๋มเยอะ
ใช่เพราะหนึ่งก็คือเราอะปกป้องผู้เสียหายเต็มที่อยู่แล้วค่ะไม่เคยเห็นไหมไม่รู้เลยว่าใครมีผู้เสียหายมั่งคนไหนคือผู้เสียหายมั่งถูกไหมแต่เราจะรู้ว่าพี่จับมากี่คดีแล้วถูกไหมดังนั้นคนใหญ่คนโตแค่ไหนพี่ก็ลุยเต็มที่จะใช้เวลาสู้กัน3
ใช่
ปีพี่ก็สู้ให้เพียงแต่ว่าต้องสู้ไปกับพี่ด้วยแค่นั้นเองค่ะ
สุดท้ายพี่บุ๋มอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรเกี่ยวกับระบบอะไรแบบเนี้ยในสังคมบ้านเรา
คอร์รัปชันค่ะ คอร์รัปชันเลยอะทำไมตำรวจต่างประเทศถึงแบบไม่กล้าคอร์รัปชันเพราะเงินเดือนก็สูง
อืม
ไปถามเจสันยังสิ ที่เป็นตำรวจอยู่ที่ออสเตรเลียทำไมเขาถึงไม่กล้าแม้กระทั่งออกสื่อหรือทำอะไรเพราะเขารักและหวงแหนในตำแหน่งเขามากเพราะเขารู้สึกว่ามันคือสิ่งที่แบบ ทั้งสวัสดิการทั้งอะไรมันคือดีอะถ้าดูแลกันดีตำรวจอะไม่กล้าที่จะมันรับส่วยรับนอกรับอะไรหรอกเราเอื้อประเทศไทยเราเอื้อและเราอะยินดีที่จะจ่ายส่วยมากเกินไปค่ะ
ก็เรียกได้ว่าแม่บุ๋มของเราก็ซัดเจ็บทุกหมัดเลยแหละครับคุณผู้ชม ก็คงจะต้องมาจับตาดูกันต่อไปแหละครับว่าสุดท้ายแล้วสารวัตรสิวหรือสารวัตรแบงค์จะได้รับความยุติธรรมกลับคืนมาหรือไม่ และวงการตำรวจของเมืองไทยจะได้รับบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่นี้ และเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดหรือไม่ ต้องติดตามกันต่อไปแหละครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ